The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child.
รถไฟถอยหลัง หน่อย
The child takes the nurse, the child takes the nurse.
ไฟถอยหลังหน่อย ครับ
Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog.
รถไฟ วิ่งฉึกฉักฉึกฉักกันเลย
The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.
เรากำลังต่อรางรถไฟกันนะครับ ปูนปูนชิกชัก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  ปูนปูน ชิกชักชิกชัก ไม้กั้นเนาะไม้กั้นไว้ตรงนี้เหรอ สนุกมากเลย อีกคันนึงนี้ด้วย นี้สองคันอ่ะเรียงข้างล่างเลย อ้าวพังหมดแล้ว ถอยหลังหน่อยรถไฟถอยหลังหน่อยเดี๋ยวพ่อซ่อมรางหน่อย รถไฟถอยหลังหน่อยเร็วเดี๋ยวพ่อซ่อมรางหน่อย ถอยหลังยาวเลย รถไฟถอยหลังหน่อย ไฟถอยหลังหน่อยครับ พ่อซ่อมรางรถไฟหน่อยนะ เดี๋ยวเรากำลังจะซ่อมรางนะครับ นี้เรากำลังจะซ่อมรางแล้ว เอาละสิเราจะซ่อมยังไงดีนะ
บดอดฉันรถบดแล้ว
รถหมดแล้วเหรอ ซ่อมรางยังไงดีอ่ะ
บด ให้ทำจุกออกว่า
ไปแล้วนะพ่อไปแล้วครับ
มานี่มานี่มาทางนี้
ทางไหนครับ
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ครับ มันมือตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไปเลย ไปเลย อ๋อรถไฟต่ออย่างนั้นเหรอลูก
Skip to my loo,
ต่อไปนี้ไว้กันรถไฟจะออก
ครับ การรถไฟจะออกแล้ว อ่ะน้องภูผาบ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อนเร็ว เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ส่งจุ๊บด้วย จุ๊บ โอเค
ก็เนี่ยรถไฟคัน
ใช่
รถส่งรถไฟ
ครับ
รถส่งรถไฟ
ครับผม